ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังมาที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เรากำลังจะไป Myanmar เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ของครอบครัวเราที่ได้ไป Myanmar เนอะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เดินทางมาถึงสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะขึ้นลิฟต์ไป อ้าว ไม่ใช่ยังไม่มา อันนี้คือคณะผู้ร่วมเดินทางกับเรานะคะ นี่ค่ะ และน้องมินอาสุดสวย ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่เคาน์เตอร์นะคะ เช็คอินของ Myanmar นะคะ และเราก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
อันนี้เป็นเอกสารนะครับผม แล้วก็มีใบตมนะครับ ตามชื่อเลยนะครับผม
ค่ะ เนี่ยนะคะเราก็มาเจอกรุ๊ปเช็คอินแล้วนะคะ ก็คือเราเดินทางด้วยทัวร์นะคะ ครั้งนี้ นี่ทางทัวร์ก็จะให้อันนี้มานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูบนเครื่องกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะทุกคน ว่า Myanmar Airways จะเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะทุกคน นี่นะคะ และเราก็กำลังจะเดินไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินแล้วค่ะ ถ้าเกิด Myanmar Airways น่าจะเป็นเอ่อเคาน์เตอร์ ประตูเจ็ดนะคะ ช่อง N มั้ง อ่า ใช่จริงๆด้วยนะคะ นี่ไง Myanmar Airlines เนี่ยค่ะ Myanmar ตอนนี้เราก็กำลังต่อแถวนะคะ กำลังจะเข้าเช็คอินนะคะ เขาบอกว่าจะใช้เวลานิดนึง เพราะเนื่องจากว่าเขาจะต้องตรวจเอกสารค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ใบจองเครื่องบินนะคะ หรือว่าจะเป็นวัคซีนโควิดนะคะ หรือจะเป็นประกันนะคะ insurance จะต้องมีด้วยให้ครบนะคะ ถึงจะได้เช็คอินนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหม
เออ เนี่ยกำลังรอคิวก็ตื่นเต้นดีนะจะจะออกไปไปพม่าครั้งที่สอง
มัน แล้วครั้งนี้ครั้งครั้งนี้ไป Myanmar Airlines Airways
ใช่ไปสายการบินประจำประเทศเขา
เป็นไง เออ ครั้งแรกตื่นเต้นอะ
เออโลโก้อ๋อโลโก้เป็นม้าม้าม้าบิน
ตื่นเต้นไหมคะ
ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ไม่เคยไปกับทัวร์เลยค่ะ
ครั้งแรก
ดีค่ะ ครั้งแรกค่ะ
ก็ดีเนอะเขาจัดการให้อ่ะ เสียตังค์คือจบ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่งั้นคือที่อะไรก็ต้องเตรียมตัวทุกอย่าง
หวังว่า
หวังว่า
หวังว่าเราจะกิน กิน
กินดีอยู่ดี
อาหารเขาได้ <laughs> กิน เอ้ยเจจะไปกินอะไร
นี่นะคะ เราก็เช็คอินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ โอเค น้องมินอาหลับไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าน้องมินอาแบบไม่ไหว
นานมาก ตื่นเช้า
ตอนนี้เราก็ผ่านตม.มาเรียบร้อยแล้วครับ กำลังอยู่ในพื้นที่ของ Duty Free ครับ ก็เข้ามาถึงก็เจอ
คาเทียเลย
<laughs> ของหลากหลาย
อยากได้เลยอ่ะ
ของแบรนด์เนมต่างๆ ก็เรามีนัดที่ G จี หนึ่ง ครับ
กี่วันเนี่ยค่ะ
สิบโมง เราตอนนี้เราตอนนี้เวลาประมาณ แปดโมงครึ่งครับ ก็มีเวลาเหลืออยู่ ก็มีเวลาช้อปปิ้ง แล้วก็หาอะไรทานรองท้องครับ เพราะเราจะเริ่มทานข้าวกับกรุ๊ปทัวร์ก็มื้อเที่ยงครับ เขาเลี้ยงมื้อเที่ยงมื้อแรกครับ ก็ไปถึงก็ประมาณสักประมาณบ่ายโมงอะ เราจะได้ทานมื้อแรกของเรา มื้อ มื้อเช้าของเราก็ตามอัธยาศัยครับ ต้องไปหาอะไรทานก่อน นี่ก็แหล่งดูดซับครับ
และแล้วนะคะ เราก็เข้ามาในเกตเรียบร้อยถึงเกต จี วัน เรียบร้อยนะคะ เดินไกลมาก ดีนะเราไม่ จี สาม นี่คือสุดขอบฟ้าตรงนู้นเลยนะคะ แต่เรา จี หนึ่ง นะทุกคน นี่ เป็นไงเดินไกลไหม
ป๊าป๊ายังไม่ใส่หมวกจ้ะ
ป๊าป๊าทำไมป๊าป๊ายังไม่ใส่ค่ะ มาม่าเอามาให้หนูด้วย อ่าหมวก นี่ค่ะ เครื่องบิน เดี๋ยวเราจะไปละ เอิมอันนี้คือสายการบินไอ้นี่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะใช่ เมียนมา เมียนมา
ใช่นี่ไงมากระโดดนี่
ใช่เมียนมา
มาบินมาบินนี่เรากำลังเตรียมขึ้นเครื่องแล้วครับ ต่อคิวขึ้นเครื่อง นี่อามีนา นี่อามีนาเตรียมขึ้นเครื่องแล้ว
ไปเลย
เฮ้ยมาเดี๋ยวจับมือจับมือกันไว้ น้องจับมือกันไว้นะ นี่จับมือกัน เดินเลยไปให้หม่าม้าไปหาหม่าม้าฮัลโหลฮัลโหล
นี่นะคะ
โอเค
ก็คือสายการบิน Myanmar Airways
ปิดแบบนึงนะเดี๋ยวเราฟ้าไทย
นี่ค่ะ แม่หนึ่ง
อืมโอเค
นี่นะคะ
ฮะ
ก็คือมีอะไรให้บ้างนะคะ นี่ ถุงแล้วอะไรอีก
นี่ไงที่นักสะสมอ่ะแล้วมันไปทิ้งอ่ะ <laughs> มีแบบโพ่ จ้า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 
ขอบคุณค่ะ ก็มีอันนี้ให้นะคะ
Flying flight inspector.
อุ้ยอะไรเนี่ย
On behalf of the Commander Captain Tuzo Myanmar Airways International, you're welcome to Lapa Bus, Miss
บิน
Ted Tinza Aung, and team is in charge of the cabin. Uh, this morning we'll be climbing to an altitude of thirty-two thousand feet and our flight to Yangon takes approximately an hour.
บิน บิน
And road weather is forecasted to be partly cloudy with destination weather fine. Uh, expect a bit of rain.
อันนี้นะคะเป็นวิธีทำให้มินอาไม่ร้องนะคะ ก็คือซื้อสมุดนะคะ สติกเกอร์แบบนี้ จากไดโซะเนาะเป็นสมุดสติกเกอร์ เอาอันเรื่องที่เขาสนใจมันก็จะเป็นสติกเกอร์
เอาน้ำแปะแล้ว
เสร็จปุ๊บเขาก็จะมาเลือกหน้าแปะอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรู้สึกสนใจ
เอาแปะแล้วนี่มีนะ แปะหมานี่มีนะ
อันนี้เป็น option เสริมที่ซื้อนะคะ เนี่ยเขาก็จะรู้สึกสนใจ เขาก็จะไม่ร้อง
แปะตรงนี้มั้งดิตรงนี้มั้งดิ ตรงสิ
นี่มีจับแจกของด้วยนะคะ แจกของ
ไอ้ฝั่งนี้มั้งดิ
ปลาอะไรลูก
ชีสบาบาบราวนี่เค้ก
มาแล้ว
ให้มาม่า
ขอบคุณค่ะ
แกะดูมีอะไรบ้าง
อ่ะแกะดูค่ะ
เดิมว้า
ว้า
ว
ว น้ำน้ำ
แล้วหนูไม่เอาหรอคะ
ขน
มีเปล่า
ได้หมดละ
ฮะ
ได้อะไรมามั่ง
ได้บราวนี่แล้วก็พาย ไม่รู้พายอะไร พายสับปะรดหรือเปล่าแล้วก็น้ำ เอาไม่เอาก็ไม่เอา เอา
เราก็ได้เป๊ปซี่กับน้ำส้มมาด้วยนะคะ มีน่ากินใหญ่เลย
อร่อยมาก โอ้ย ใหญ่ไหม
อร่อยไหมคะ
อ่ะ
แข็งโป๊ก แต่บราวนี่สงสัยจะอร่อย
Ladies and gentlemen, we have just landed at Yangon International Airport. Welcome to Myanmar.
ฟ้าใส่ให้
ถึงแล้วนะคะ
อ่าเดี๋ยวฟ้าใส่นี่ให้ อ่าเดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวขอประกอบร่างก่อน
ไม่น่า ไม่น่าค่ะ
อ่า อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถึงแล้วนะคะ พม่า Myanmar ถึงเรียบร้อยแล้วหูอื้อมากอ่ะ คือแบบปกติน้อยครั้งมากที่จะขึ้นเครื่องบินแล้วหูอื้อแต่ครั้งนี้หูอื้อเพราะว่า กัปตันอะ <laughs> วิ่งแบบ
เร็วมาก
วิ่งเร็วแล้วคือแบบ
ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ
เออกัปตันรีบมากอะบอกเลยกัปตันกัปตันลำนี้รีบคือแบบวิ่งแวบเดียวอะ
ชั่วโมงเดียวอะ
แวบเดียวถึง
เร็วเร็วกว่าไปเชียงใหม่เลยนะ
แล้วคือขอบอกเลยนะคะว่ารีวิวสายการบินเนี้ยคือแบบ คือแบบว่าเหมือนมีปาร์ตี้ตลอดเวลาเพราะว่าแบบอ่ะแป๊บนึงฉันจะนอนนอนไม่ได้เลยจ้าเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวอาหารมาอ่ะอ่ะเดี๋ยวน้ำไหมจ๊ะเดี๋ยวนู่นนี่นั่นไหมจ๊ะ
เร็วไปหมด รีบรีบทุกอย่าง
อันนี้ ก็เลยบอกว่า
มันชั่วโมงเดียวไง
คือ บินเร็วมาก แล้วหูอื้อมากค่ะ แต่ก็โอเค
เชียงใหม่ไป เชียงใหม่กี่นาทีนะ
เชียงใหม่ชั่วโมงสิบห้านะ
นี่ชั่วโมงเป๊ะ
ไม่แต่จริงๆแล้วอ่ะมันต้องชั่วโมงครึ่ง
บินเร็วมากคุณรีบเหรอทำรอบเหรอ
วิ่งเร็วมากครั้งนี้คือทำรอบ
ชั่วโมงเดียวไม่เกิน
คืออยากเห็นหน้ากัปตันมากแล้วเสียงเพราะมากนะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไป
แต่อาหารบนเครื่องไม่โอเคขนมบนเครื่อง
อาหารบนเครื่องอะอาหารบนเครื่องเป็นไง
ขนมบนเครื่องไม่โอเคค่ะของไทยอร่อยกว่า
มา
แน่นอน
ไม่แต่ว่าคือ โดยรสชาติ international อ่ะ มันก็โอเคอยู่ ไม่ได้ถึงกับแบบไม่โอเคเพราะน้องมินอากินหมดไปครึ่งอันนะคะ เบลนี่อ่ะน้องมินอากินหมดไปครึ่งอัน
ไม่
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ไม่มันอาจจะแบบไม่ถูกจริตเราแบบ
เออเออ
จืดอะไร
เดี๋ยวยังไงขอไปรับกระเป๋าก่อนนะคะทุกคนก็อันเนี้ยก็โดยรวมของสายการบิน เมียนมาแอร์ไลน์
เลิศ ยังไม่ ยังหลับไม่ถึงแบบนี้
อะไรนะ
<laughs> ยังนอนไม่ถึงหนึ่งตื่นเลยอ่ะ
นอนไม่ได้คือสายการบินนี้คือต้องบอกก่อนนะคะว่าปาร์ตี้ตลอด <laughs> คือมันแป๊บเดียว <laughs> นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปรับกระเป๋ากันค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราก็มาถึงที่รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มากับน้องหนึ่งสี่นะคะ น้องหนึ่งสี่ <laughs> ได้ไหมลงคลิป
ไม่ได้ ถ่ายใหม่เลย
<laughs> นี่นะคะ ก็นี่น้องมินอานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นรถบัสกันนะคะ ก็เมื่อกี้นี้นะคะ ก็ ตรงตมอ่ะเขาไม่ให้ถ่ายรูปอยู่แล้วเนอะแต่ว่าก็ไม่ได้ผ่านอะไรยากนะคะ แล้วก็ โดยรวมถือว่าก็ไม่ได้ช้านะคะ ก็ก็รวดเร็วอยู่เนาะแต่ว่าตรงตมเขาห้ามถ่ายนะก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเนาะประมาณนี้นะคะ โดยรวมก็ถือว่า ก็โอเคนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปรถบัสกัน ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่ที่ไหน
สนามบินย่างกุ้ง
ใช่รถบัสนะคะ เมื่อกี้เราถ่ายในสนามบินไม่ได้เนอะเพราะว่าเขาห้ามถ่ายนะ ถ่ายมันได้นิดเดียว